ตายแล้วพี่น้อง เวรยามข่อยตายขอหลอ เอิ้นกะบ่ปากบ่ติง บ่งวกบ่หัน ซ้ายขวากะบ่หัน สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลูกอีสานผสานชีพ มาขอคำชี้แนะ ผู้ใดเคยผ่านในทางด้านกล้องวงจรเนาะ ติดแผงโซลาร์เซลล์พี่น้อง แต่บ่ได้ต่อสายดิน เกิดปัญหาขึ้นแล้วพี่น้อง ซอยชี้แนะแหน่ ผู้ใดเคยฮู้จัก ตายขอหลอละเวรยาม เข้าเบิ่งในโทรศัพท์มิดอิงติ่ง บ่ตอบสนอง ฟ้าลงหรือเปล่าพี่น้องบอกแหน่เด้อ แต่ที่แน่ๆ บ่ได้ต่อสายดิน มันเกี่ยวกันบ่นี่ ปรมาจารย์ทางด้านแผงโซลาร์เซลล์ กล้องวงจร บอกแหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณผู้ให้ความคิดเห็นชี้แนะ ว่าจั่งใดก็ว่าเด้อพี่น้องเอ้ย ขอคำชี้แนะเป็นอย่างยิ่งใหญ่ล่ะนี่ เรื่องใหญ่เลยเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เวรยามข่อยตาย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผู้กดไลค์กดแชร์ออกไปให้แน่ บ่ฮู้จักเรื่องนี้ ปึกทางด้านเรื่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ ชี้แนะมาเร็วทันควัน หรือมันตายต้องซื้อมาเปลี่ยน หรือต้องต่อสายดิน ชี้แนะแหน่เด้อ ปรมาจารย์ทางด้านกล้องวงจรแผงโซลาร์เซลล์ สวัสดีค่ะ